เกียร์เดนโด เป็นยูนิตที่สามารถประกอบสัตว์ เครื่องจักรที่กลายเป็นอาวุธแตกต่างกัน ยูนิคอร์นดริล ลีโอเซอร์เคิล บูฮอร์น ดราก้อนแฟร์ แกตทิงบอล และฟีนิกซ์อเล สวัสดีเพื่อนๆทุกท่าน สารานุกรมเหล็กไหล ข้อมูลหุ่นยนต์ในคลิปนี้คือเกียร์เดนโดค่ะ
想いが目覚めるその瞬間待ってる。
เกียร์เดนโด เกียร์เดนโด สูง 24.5 เมตร หนัก 399.8 ตัน ประเภทซูเปอร์ Gear Fighter Dendo ตุลาคม 2000 ถึงมิถุนายน 2001 บนทีวีมี 38 ตอน วันหนึ่ง เผ่าพันธุ์เครื่องจักร กาวฟ้า มาโจมตีโลก โดยหวังจะล้างทุกชีวิตในจักรวาล แต่ท่ามกลางความวุ่นวาย เดนโด หุ่นยนต์ยักษ์ ได้เลือกเด็กทั้งสองคน กิงกะกับโฮคุโตะ เพื่อต่อสู้กับพวกกาวฟ้า เกียร์เดนโด เป็นยูนิตที่สามารถประกอบสัตว์ เครื่องจักรที่กลายเป็นอาวุธแตกต่างกัน ยูนิคอร์นดริล ลีโอเซอร์เคิล บูฮอร์น ดราก้อนแฟร์ แกตทิงบอล และฟีนิกซ์อเล ข้อมูลจำเพาะ พลังงาน ไฮเปอร์เดนโดเดส ยูนิตประกอบร่าง ยูนิตเกียร์เดนโดในเกม Super Robot Wars ไม่สามารถเติม EN ได้ เหมือนยูนิตปกติทั่วไป ต้องใช้ถ่านเฉพาะ ซึ่งสามารถเติมได้จากหน่วยสนับสนุน เซลไฟเตอร์ หรือเซลบูสเตอร์ สาวน้อยเวก้า บนหลังมอเตอร์ไซค์ วาคิลี่ ยูนิตมอเตอร์ไซค์ที่เก่งมากๆ มีความคล่องตัวสูง และสู้กับศัตรูได้สบายๆ ไฮเปอร์เดนโดเดนส์เป็นแท่งพลังงาน ลักษณะเหมือนกับถ่านไฟฉายขนาด AA ซึ่งใช้พลังงานไฟฟ้าเท่ากับการใช้ไฟฟ้าในประเทศญี่ปุ่น 1 วัน นักบินหลักและยูนิตที่ปรากฏ อิซุโมะ กิงกะ เกียร์เดนโด กิงกะ เด็กนักเรียนป.5 เขาเป็นคนร่าเริง อารมณ์ร้อน มักจะทำอะไรก่อนคิด เป็นผู้ควบคุมเดนโดร่วมกับโฮคุโตะ คุซานางิ โฮคุโตะ นักเรียนชั้นป.5 แต่เป็นขั้วตรงข้ามของกิงกะ ฉลาด และมักใช้เหตุผลในการตัดสินใจ อาร์แตร์ ไนท์เกียร์ ฉายาอัศวินดำ เกียร์ของเขาสามารถประกอบร่วมกับไวเปอร์วิป สัตว์จักรกลรูปแบบงู ซีรีส์ออน MX R สำหรับคลิปนี้นะคะ เกาลัดก็ขอลาไปก่อน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจ้า สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
アルテアさん、行きますよ。遅れんなよ。
任せよ。
疾風三連撃。疾風総連撃。